อัปเดตทุกข่าวการซื้อขายนักเตะต้องที่คนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า แมนซิตี้ปัดขายซาวินโญ่แม้สเปอร์ยื่น เจ็ดสิบ ล้านยูโร ฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มแมนเชสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธปล่อยตัวซาวินโญ่ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แม้ยื่นเงินกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรชี้ปีกบราซิลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี คือกำลังหลักทั้งปัจจุบันและในอนาคต เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แจ้งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพวกเขายังคงมีจุดยืนเดิมที่จะไม่ขายตัวซาวินโญ่ปีกดาวรุ่งชาวบราซิเลียนในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้สเปอร์มีข่าวเกี่ยวโยงกับซาวินโญ่มานานแล้วแต่ไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากนักและล่าสุดท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้รับแจ้งจากเรือใบสีฟ้าแล้วว่าซาวินโญ่จะไม่ย้ายไปไหนต่อให้มีการยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทก็ตามโดยซิตี้มองดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้รวมถึงในอนาคตด้วยนอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าการประกาศจุดยืนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับซาวินโญ่เท่ากับเป็นการยุติทุกความเป็นไปได้ที่เรือใบสีฟ้าจะออกล่าตัวโรดริโก้กองหน้าเลือดแซมบ้าของเรอัลมาดริดมาร่วมทัพ ไม่ไปไหนโอนาน่าขออยู่แมนยูต่อแม้ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจ สื่อดังยานอังเดรโอนาน่าไม่ขอย้ายหนีแมนยูแม้มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังมีปัญหาเรื่องนายทวารสนใจยืมตัวไปเฝ้าเสาก็ตามฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวว่าอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้โอนาน่าตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังมีปัญหาเรื่องเกมรับหลังจากที่แมสเฮอร์มันเซนที่เพิ่งซื้อมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาททำผลงานไม่ดีหลังจากเสียไปถึง แปด ประตูจากการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง นัดแรกโรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X โดยระบุว่าข่าวด่วนอังเดรโอนาน่าไม่ต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับเขาก็ตามเขาไม่อยากย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมแบบยืมตัว สำหรับโอนาน่าเพิ่งกลับมาเป็นตัวจริงให้กับแมนยูในเกมคาราบาวคัพรอบสองที่บุกไปเยือนกริมสบี้ทาวน์ทีมลีกทูก่อนจะโดนวิจารณ์อย่างหนักอีกครั้งหลังมีส่วนผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูทำให้ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง และแพ้ดวลจุดโทษด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อ สิบสอง ตกรอบอย่างพลิกล็อกกันน่าดู เอซีมิลานปิดดีลคว้าตัวเอ็นคุนคูจากเชลซี สี่สิบสอง ล้านยูโรเซ็นสัญญายาว ห้า ปี ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันเอซีมิลานบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจากเชลซีค่าตัวพร้อมกับ add-on อยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านยูโรสัญญา ห้า ปีกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเตรียมเปิดตัวที่ซานซิโร่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวว่าเอซีมิลานทีมดังจากกาโชซิลาอิตาลีบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการคว้าตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าชาวฝรั่งเศสไปเข้าถิ่นซานซิโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X โดยระบุว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูไปเอซีมิลาน Here we go บรรลุข้อตกลงระหว่างสโมสรเอซีมิลานและเชลซีเตรียมพร้อมเอกสารวันนี้เอ็นคุนคูตอบรับสัญญา ห้า ปีเข้าใจว่าแพ็กเกจสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูย้ายไปเอซีมิลานอาจสูงถึง สี่สิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเมื่อรวมกับ add-on เกี่ยวข่าวระดับ tier หนึ่งเผยสำหรับเอ็นคุนคูในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายจากแอร์แบลเรฟซิกมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทแต่ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจรวมทั้งมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้ง ปาดหน้าเชลซีโรมาโนคอนเฟิร์มสเปอร์ปิดดีลซาฟีซิมอนส์ หกสิบ ล้านยูโร ฟาบริซิโอ โรมาโนแฉท็อตแนมฮอสเปอร์บรรลุข้อตกลงกับแอร์แบร์เรซิกในการคว้าตัวซาฟีซิมอนมิดฟิลด์ชาวดัชด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรเตรียมตรวจร่างกายเร็วๆนี้ โรมาโนเยลคาชื่อก้องระบุว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กับไลป์ซิกบรรลุข้อตกลงเรื่องดีลของซาฟีซิมอนส์ได้แล้วโดยค่าตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาซิมอนส์ตกเป็นข่าวกับเชลซีอย่างหนักจนทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาน่าจะย้ายไปซบตักสิงห์บลูส์โดยตัวนักเตะก็ต้องการย้ายออกจากทีมด้วยแต่มันกลับไม่มีความคืบหน้ามากนักกระทั่งช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสเปอร์เดินเครื่องล่าตัวซิมอนส์อย่างเต็มที่จนล่าสุดทั้งสองทีมก็บรรลุข้อตกลงกันได้ที่ราคา หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทโดยทางสเปอร์ยิ่งก็เสนอแบบเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยโรมาโนเสริมว่าสเปอร์อยากให้ดีลเสร็จสิ้นภายในวันนี้เลยและต้องการให้เขารับการตรวจร่างกายภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ซึ่งว่ากันว่าซิมอนส์พร้อมจะย้ายไปอยู่กับไก่ไดทองเช่นเดียวกัน นิวคาสเซิลปิดดีลนิโกเทมาเดอร์จากสตุตการ์ด สามพันสองร้อย ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิโกเทมาเดอร์หัวหอกร่างใหญ่ทีมชาติเยอรมนีจากสตุตการ์ดค่าตัวรวม สามพันสองร้อย ล้านบาทเซ็นสัญญาเตรียมตรวจร่างกายเร็วๆนี้สาลิกาโดนิวคาสเซิลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิโกเทมาเดอร์กองหน้าร่างใหญ่ทีมชาติเยอรมนีของสโมสรฟาวเอเบสตุตการ์ดได้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ ก่อนหน้านี้โวเทอร์มาเดอร์มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักแต่ล่าสุดกลายเป็นนิวคาสเซิลที่มาแรงแซงทางโค้งคว้าตัวหัวหอกในวัย ยี่สิบสาม ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรโดยโรมาโน่ระบุว่าม้าขาวตอบรับข้อเสนอที่สาลิกาดงยื่นให้ที่วงเงินสูงกว่า แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันสี่สิบ ล้านบาทและขั้นตอนการตรวจร่างกายจะมีขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ขณะที่ฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กเกี่ยวข่าวคนดังบอลเยอรมันก็คอนเฟิร์มดีลนี้เช่นกันพร้อมแจ้งรายละเอียดเรื่องค่าตัวของโวเทมาเดอร์ซึ่งแบ่งเป็นเงินตายตัวที่สาลิกาดงจ่ายแน่ๆ แปดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาทโดยที่มีโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทฐานีการมาของโวเทมาเดอร์น่าจะทำให้นิวคาสเซิลอาจจะต้องตัดสินใจปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์อีซักหัวหอกคนสำคัญชาวสวีดิชที่ร้องขอย้ายทีมและยืนยันจะไม่เล่นให้กับต้นสังกัดอีกแล้วหลังจากได้รับความสนใจจากหงแดงลิเวอร์พูล ลาก่อนแมนยูเชลซีปิดดีลกานาโชค่าตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอเลฮันโดรกานาโชมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบสอง โดยปีศาจแดงจะได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ หากย้ายทีมอีกครั้งสิงห์บลูส์เชลซียักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอเลฮันโดรกานาโชปีกดาวรุ่งชาวเจนไตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากเดวิดออนสเตียนผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังแห่งสื่อชั้นนำอย่าง The Athletic ดาวเตะจอมพริ้วในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแสดงท่าทีชัดเจนมาตลอดว่าตัวเขาต้องการย้ายไปอยู่กับเชลซีและล่าสุดสิงห์บลูส์กับปีศาจแดงได้ตกลงกันเรียบร้อยโดยกานาโชจะย้ายซบเชลซีด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งในข้อตกลงนั้นแมนยูมีเงื่อนไขได้รับเงินส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของนักเตะด้วยนอกจากนี้ออนสเตียนยังระบุว่ากานาโชมีกำหนดเข้ารับการตรวจร่างกายภายในวันนี้และจะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยาวถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบสอง ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวลูกหนังระดับท็อปก็ประกาศ here we go ดีลการย้ายไปร่วมทีมเชลซีของกานาโชเช่นเดียวกันฐานี้กานาโชลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดพร้อมกับทำไป ยี่สิบหก ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม